ซื้อถวายหรอก เราแต่ก่อนเรา ไปสร้างพระใหญ่ที่วัดบ้านเกิด
ครับ
แล้วเขาแล้วพอดีวัดมันเป็นวัดนิกายเป็นวัดบ้านเขาเป็นพระป่า
ครับ
เคยอยู่แต่ป่าแต่เขา แล้วคล้ายๆกับคนเนี่ยคนไปหาเราไปกราบไปขอพรไปนู่นไปนี่ เขาก็กลัวเราไปเป็นใหญ่กลัวเราจะไปครอบครองเอา วัดเขา
ครับ
แต่ตามจริงเราไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้น คือเราไปได้ทุกที่
ครับ
คือเราไม่ถือไม่ยึดติดอะไรแต่ ไปแล้วศรัทธาไปเราห้ามไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
กราบคน
เงียบเลย
แต่มันก็กลายเป็นเราอยู่ยากอยู่ลำบาก
น่าจะเมื่อวานนะ
เป็นพระผู้น้อย
เมื่อวาน
ทีนี้
เนี่ยวันนี้พฤหัส
คิดว่าอย่างนั้นต้องหาที่ไป
เมื่อวาน
หาที่พอดีบังเอิญวันที่จะไป อยู่ดีๆลูกศิษย์ เคยร่วมสร้างด้วยกัน เขามาจาก นครปฐม
ครับ
เขามาทอดกฐินอยู่ที่จังหวัดอุดร เขาก็เลยแวะเข้าไปกราบ มา5-6 คน มาประมาณนี้เลย
ครับ
มาค่ำๆกว่านี้อยู่ไปกราบที่วัด ก็เลยพูดเรื่องราวเขาฟังว่าครูบาจะไปเที่ยวไปธุดงค์แล้วนะ พอดีมีปัญหาเรื่อง เรามาสร้างมาอะไรให้เขาแต่ เขากลับไม่เห็นดีเห็นชอบด้วย เราพาสร้างพาทำคุณงามความดีแต่เขา มาใส่โทษ อยู่ไม่ได้ แล้วเราจะไปเอง เขาเลยว่าโอ้ย เราครูบาไปไหนไม่ได้ จะมีลูกศิษย์ไปว่าได้
ครับ
เขาไม่ให้ไป
อย่างนั้น เขาก็เลยว่า มีทำเลที่ไหนที่ชอบ บังเอิญก็มีลูกศิษย์ อยู่ที่ในหมู่บ้านนี้พอดี
ครับ
เพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็นที่ของปู่เขา เขาเลยพามาดู มาก็มากลางคืนด้วย
ครับ
มาดูที่ตรงนี้ แต่ก่อนเข้ามาไม่ได้เป็นป่าไปหมด จอดรถอยู่ตรงต้นไม้สองต้นต้นไม้ใหญ่ทางเข้าวัดตรงที่ทำทางถนนเข้าวัดพอดี
ครับ
กลางคืนเขาตกลงวันนั้นเลย
มาจากไหนกันครับ
เขามาถ่ายภาพ เขามาถ่ายภาพกลางคืน
ไม่ไกล
เขามาถ่ายภาพตอนที่มาดูที่กลางคืน
อ๋อ
ไปมาแล้วค่ะ
ตามทาง
แสงเทวดาเต็มท้องฟ้าไปหมด
ที่วัดเรานี่นะ
ที่ตรงเนี้ย
ครับ
เขาก็มาจุดธูปปักธูปเมื่อคืนนั้นเลยประมาณทุ่มสองทุ่ม แล้วก็ถ่ายภาพแสงเหมือนดาวอ่ะ
ครับ
แต่ไม่ใช่ดาวอยู่ตามต้นไม้ตามเต็มไปหมดมีแต่แสง แล้วแฟนเขาน่ะแฟนคนนั้นอ่ะ ผมก็ขนลุกเขาเหมือนเขาก็สัมผัสได้ ก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะมา เห็นสถานที่ตรงนี้เขาฝันพอดี
ครับ
ฝันว่ามีผู้หญิงไปเข้าฝันเขาว่า มีผู้หญิงไปเข้าฝันว่า ให้มา สร้างสถานที่ให้อยู่หน่อย
ครับ
มาซื้อที่ให้อยู่หน่อยไม่มีที่จะอยู่ แต่ผู้หญิงเขายืนอยู่ฝั่งหนึ่งผู้หญิงอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นน่ะไปเข้าฝันเขา เขาก็ขนลุกเลยเขา ไม่รู้เขาคือเขาไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่าเขาจะมามีสถานที่ตรงนี้ให้เรา เขาก็ตกลงถวายวันคืนนั้นเลย ว่า
ครับ
โยมก็จะขาย13 ไร่เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่สร้างวิหารเนี่ยซื้อก่อนเลย13
ครับ ครับ
ไร่ เขาก็ซื้อถวายภายในคืนนั้นตกลง ถวายเงินภายในคืนนั้นเลยเป็นเหตุที่อัศจรรย์
ครับ ครับ
ต่อมาเขาก็ ภาวนาไว้ว่าถ้าญาติโยมแถวนี้ซื้อขายเขาก็จะซื้อ
โห กลาง
ถวาย
โอเค
เนี่ยเหตุเราจึงตั้งชื่อวัดป่าปฐมเพราะว่าศรัทธามาจากนครปฐม
ครับ
อ๋อ
ปฐมเทวาแต่ก่อนปฐมเทวาบูรพาราม เทวาบูรพานี่ก็คือ
เป็นเทวดา
ครูบาอาจารย์เทวาก็เทพเทวดา
ครับ ครับ
รามก็เป็นอารามป่าอยู่แล้ว
ครับ
ปฐมเทวาบูรพาราม
ตอนนี้จะ ตอนนี้จะให้แล้วครับ
เราก็เลยไปทำเรื่องขอสร้างวัดเพราะว่าชื่อวัดยาวเกิน
ว่า
<laughs>
ให้ตัดออก
วัดป่าเทวาราม
เราก็เลยตัด
วัดป่าปฐม
บูรพาออก
ครับ
วัดป่าปฐม
เอาเทวดาไว้ก็เป็นวัดป่า ปฐมเทวาราม
รู้
ปัจจุบันก็เก็บประมาณ70 กว่าไร่
ครับ
แต่บังเอิญมันเป็นเรื่องบังเอิญบังเอิญยังไง
จาก13ไร่นะ
เนี่ยตรงที่เราอยู่ปัจจุบัน
ครับ
ตรงติดป่าเนี่ยเป็นที่ว่างเปล่า
ไปสองวันเลย
ครับ
แต่ตรงที่ซื้ออยู่ฝั่งโน้นนั่นเนี่ยหลังจาก
มีคนมาจอดอยู่
ศาลานี้ไปใช่หมด
ครับ
ห้ามัน
เป็นที่โฉนด
เป็นที่ใหม่หมด
1,200
แต่ตรงเนี้ย
คือ
เป็นที่
ไม่ใช่กูเพิ่งเปิด
ว่างเปล่าติดกับ
ไอ้ Messenger
ป่าไม้
ไม่
เรามาอยู่ครั้งแรกเรามาปักคือทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ก็คือเรามาอาศัยป่าอยู่
ไม่ใช่ คือ Messenger ของกูเนี่ยมันจะโชว์กับซึ่งกูไม่เห็น กูจะดูเพราะว่าถ้าเป็นเพื่อน
อาศัยร่มไม้อยู่
ครับ
ที่ไม่ใช่เพื่อนมันไม่เห็น
ตอนที่เราเข้ามาใหม่ๆตรงนี้เป็นลานเป็นป่ามั่นเขา
มันจะเข้ามาหลังบ้านเข้าใจป่ะแล้วกูไม่เห็น กูเพิ่งมาเปิดดูตอนเขา
ครับ
บ่มีที่อยู่เราก็เลยมาอาศัยตั้งโพสปักโพสตั้งแคมป์ตั้งอยู่
มาขายไอ้นกมาคอ ก็คือนกมา เขาจะมาซื้อนกมาคอกู
พวกป่าไม้พวก
แล้วกูเพิ่งมาเห็นอ้าวเหี้ยมีโพสต์ไอ้ทักมา 500
ทหาร มาไล่ได้บ่
<laughs>
มีคนไปแจ้งหาว่าพระมาบุกรุกสร้างวัดเขตป่าสงวน
ครับ
ไปหมดทั้งสองเลยครับมึงสามเหลี่ยมเมื่อวานไปหมดเลยครับเลย
ตัดไม้ต้นตัดหญ้าต้นเดียวก็ไม่ได้ ถ่ายภาพลง โอ้ยสวดจะผ่านมากเป็นธรรมดา
ครับ
ฮัลโหลพี่ติ๊ก
เขาก็มาไล่เขาจะไม่ให้อยู่
พี่ติ๊กอยู่ มันกาเปล่า
แต่ตามจริงถ้าเขาไม่ให้อยู่จุดนี้เราก็มีที่เราอยู่แล้วว่าเราแค่มาขออาศัยต้นไม้อยู่สะก่อนข่อยบ่ได้อยู่ดอกข่อยมาอาศัยต้นไม้อยู่ซื่อ
ครับ ครับ
บ่ได้ขึ้นว่าสิมาอยู่นี่ดอกสิไปอยู่หม้องที่เพิ่นซื้อพุ่นละ แต่ที่หม้องซื้อมันบ่ทันมีหยังมันเป็นเดิน
ครับ
เป็นลานธรรมดาลานธรรมดาพอเพิ่นซื้อถวาย แล้วต่อมาหัวหน้าป่าไม้บังเอิญว่าหัวหน้าป่าไม้ เป็นหมู่กับลูกศิษย์เป็นตำรวจพอดีบ่ หัวหน้าประจันก็เลยเข้ามา จับ GPS จับเรดาร์เบิ่งป่าไม้ มันเป็นเหตุ ยังไงเราก็งงเหมือนกัน อยู่จุดตรงเนี้ย
อัศจรรย์
เป็นที่ว่างเปล่าอยู่นอกแปลงปลูกป่าไม้ 31
โอ้
พอดี
ไร่
ครับ
พอดี เลย
พอดีมากอย่าง
ไม่ต้องซื้อเลยใช่ไหม
ชาวบ้านก็คิดว่าป่าไม้ชาวนี้ก็คิดว่า
ครับ
31 ไร่
เป็นของป่าไม้ครับ
ห้องป่าไม้
เดี๋ยวมาจับGPS
ธรรมะ
ครับผม
จับGPS
ธรรมะจัดสรร
เป็นเรื่องบังเอิญเหมือนมีเขาเอาไว้ให้เรา
ครับ
เตรียมไว้ให้แล้ว
เทพเทวดาไว้ให้เรา พอแต่หัวหน้าป่าไม้ไว้ว่าโอ้พระอย่างนั้นพระอาจารย์อยู่ได้อยู่ทำอยู่สร้างเลยภายใน31ไร่แต่ห้ามบุกเข้าไปข้างใน
ครับ
ไปได้ไปภาวนาปักกฎแต่ห้ามไปสร้าง ห้ามสร้างถาวรวัตถุแบบนี้
ข้างในนี่คือบริเวณไหนอาจารย์ข้างหลังเหรอ
ข้างหลังเป็นเขตป่าไม้หมด
อ๋อ อ๋อแต่ทาง
ครับ
ปัจจุบันก็เลยเอาสร้างเข้าไปอยู่เลย
นี้ไม่ใช่อ๋อ
เป็นที่อยู่
สร้างเจ็ดตัวแล้วครับตัวไหนครับ
ซีโต
ครับ
พอแต่มาอยู่แล้วก็มาอยู่ได้20วัน เพิ่นค้นบอกพระองค์นี้มาจากจอมทองเชียงใหม่
ครับ
วันหล่อหลวงพ่อองค์นี้หล่อวันเดียวเสร็จ
อือหือ
ก็เลยตั้งชื่อหลวงพ่อสมปรารถนา ไม่มีเงินสักบาทเรามาอยู่ใหม่น้ำก็ไม่มีไฟฟ้าไม่มีใช้เครื่องปั่นน้ำฝนมาแต่ในหมู่บ้าน
ครับ
พอรถอบตมา ทำวันเดียวบอกบุญ3วันเงินบ่มีจักบาทมาเฮ็ดฐานเพิ่นบ่มีเงิน เลยบ่ได้เฮ็ดฐานเพิ่นนะ
ครับคือสั่งองค์เลยครับ
สร้างองค์ เอาตัดดินโพ้นขึ้นก่ออิฐอ้อมแล้วก็ตั้งขึ้น เงินบ่มีเอาอุปกรณ์มาเฮ็ดก่อนเบิด300,000บอกบุญ30,000คนมา
โอ้
ถึงว่า
ได้เงิน 400,000แล้วพอดี
ก็เลยเป็นที่มาของหลวงพ่อสมปรารถนา
ก็เลยตั้งชื่อเพิ่นหลวงพ่อสมปรารถนา
ก็เวลามาขอพรอาจารย์ก็จะไปขอหลวงพ่อสมปรารถนาได้มาขอ
เพิ่นจะ ศาลาไม้หลังเก่าก็ชาวบ้านถวายไม้ถวายบ้านเก่า ถวายเฮียเก่าถวายบ้านเก่าไปมางไปลื้อมาเฮ็ดกุฏิเฮ็ดหยังก็พาอยู่
ครับ
ลำบาก มาอยู่
ตอนนั้นยังเป็นดินแดงๆเนาะครับครูบาดินแดง
ดินแดงๆ ของอุปกรณ์ทุกอย่างครูบาไม่เอามาสักอย่าง
ครับ
ศรัทธาที่เกิดอยู่ไหนก็คือเอาไว้ตรงนั้น ไม่เก็บของเพิ่น
ครับ
มาแต่โต กับบาทกับกด มานอนศรัทธาหามาถวายไม่เบิด มาแล้วก็แปลกแปลกยังไงคนที่มาที่นี่มาตามความฝัน
ครับ
ฝันมากไม่คนไปบอก
โอ้ ผมเอา
ขออนุญาตพระอาจารย์เมื่อคืนนี่แฟนหนูฝันเห็นพระอาจารย์
แล้ว
แล้วก็
แล้วตอนที่แรกว่าจะแวะพุ่นแวะพี่เนี่ยอาจารย์
เห็น
เลยบอกแฟน
ผมบอกว่าต้องแวะดอกมาเลยแล้วมากะว่าจะมาถึงบ่าย
มาตามความฝัน
3แล้วนี่มาถึงเกือบ5 โมง
ฝันมา บางคนก็ฝันว่าตัวครูบาไปหาบ้างบางคนก็เป็นเณรไปเป็นคนเฒ่าไปเป็นตาพระขาวไปเป็นฤาษีไป
ครับ
ขออนุญาตพระอาจารย์
โอ้
เป็นผู้หญิงไป
ขออนุญาต
แล้วแต่เพื่อนจะไป
ฝันว่าได้ลบกันด้วยใช่ไหม ลบเต็มเลยเพื่อนที่พี่เล่าอ่ะ
เมื่อคืนค่ะฝันเมื่อคืนเลยค่ะ
เนี่ยลบกัน แล้วก็บอกว่าพอมาเจอพระอาจารย์แล้วก็ลบกันโอ้
แสดงว่า ในอดีตชาติอาจจะมีอะไรเกี่ยวพันกัน
ครับ
แล้วได้มาเจอกัน
แล้วบังเอิญที่ตรงเนี้ยเป็นที่
เอามาเจอนี่ ครับ
คล้ายๆกับเป็นที่เคย มันเกี่ยวพันกับเจ้าฟ้ามหากษัตริย์
ครับ
เพิ่นเคยมา ตั้งทัพอยู่นี่
ครับ
พักทับ
ปักทัพอยู่
ตั้งทับพัก
ตั้งทัพพักทัพ
ปักทัพอยู่
ครับ
นี่ครูบาก็เลยเกี่ยวพันกับ พวกกษัตริย์
ครับ
ก็เลยเพิ่นก็เลยมาอีกเลย พวกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์รูปพระบรมรูปท่าน ไปเข้าฝันพระเจ้าเบิด
ครับ
มีคนมาถวายทั้งนั้น
เจ้าค่อยมาได้
มีคนมาถวาย
แต่ก่อนครูบาไม่กล้ารับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า เราสังเกตว่าวัดอื่นไม่ค่อยมีแต่
ครับ
ค่ะค่ะ
ภาคอีสานเราก็ไม่ค่อยมีนิยมมาตั้ง
ครับ
เพราะเป็นของสูงกลัวทำไม่ถูก
ครับ
กลัวเขาว่าโน่นว่านี่ พอดีเขาเลยว่าเพิ่นไปเข้าฝัน
ครับ
ต้องมาอยู่ที่นี่ที่เดียว ต้องมาประทับที่นี่ จนมาโอ้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ทำอะไร
แล้วเราก็
พอแล้วครับ
ทุกอย่างศรัทธา มาสร้างมาบนพระเจ้ามาแล้วฝันมั่งสิล่ะแล้วมาขอรถที่ฐานเอา ปรารถนาเอา
ครับ
ปรารถนาเอา คือ
ผมเคยขอเด้
เพิ่นไปหาเราก็คือ
ดู แผ่นทองดู
ครับ
ได้สำเร็จ
ผมเคยขอว่าให้ถูกรางวัลใหญ่บ่มีเงินบูชาองค์นี้ไหม
ครับ
องค์รอปฐมเนี่ยผมถูกรางวัลที่ห้าสองใบ
ครับ
ฮะ
ผมก็มาอธิษฐานอยู่นี่
คือบ่บอกว่า
เอามาบอกไหน
อีหลีตัวไหน
เอาก็อีหลีตัวเนาะ
โอ้บ่ได้กินของน้ำเลย
มันเป็นเรื่องที่ อัศจรรย์
อยู่ที่ภาวะบุญก็แหละ
ยังสร้างเอาคันเกี่ยวพันกับเจ้าฟ้ามาสร้างว่า ได้สร้างคนเดียว เกี่ยวพันกันหมด
สร้างนี่เขามาถวายนะครับ
สร้างออกมาเกี่ยวพันกันหมด